สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงปืนพก CZ 75 SP-01 Shadow รุ่นปี 2025 ที่ยังคงรักษาชื่อเสียงในฐานะหนึ่งในปืนที่มีความแม่นยำ ความน่าเชื่อถือและเหมาะสำหรับการแข่งขันมากที่สุดในโลก โดยรุ่นใหม่นี้ได้รับการปรับปรุงที่น่าสนใจหลายจุด เริ่มจากภายนอกปืนยังคงรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล CZ75 ตัวโครงทำจากเหล็กทั้งชิ้นที่ให้ความแข็งแรงและทนทาน พร้อมทั้งช่วยลดแรงรีคอยเมื่อยิง ด้ามจับได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มาพร้อมแผ่นจับลายตารางที่เข้ามือได้อย่างลงตัว ทำให้เล็งเป้าได้เป็นธรรมชาติและควบคุมได้ดี สไลด์ที่วิ่งอยู่ภายในเฟรมช่วยลดแกนลำกล้องให้ต่ำลง ส่งผลให้การสะบัดปากกระบอกลดลงและมีเสถียรภาพสูงเมื่อต้องยิงต่อเนื่อง ในด้านประสิทธิภาพ SP-01 Shadow ถือเป็นที่ชื่นชอบทั้งนักกีฬายิงปืนและเจ้าหน้าที่ผู้ที่ต้องการความแม่นยำสม่ำเสมอ และในรุ่นปี 2025 นี้ก็ยังคงโดดเด่นด้วยระบบไก double single ที่ถูกปรับแต่งใหม่ให้เบาและรีเซ็ตสั้นลง ช่วยให้ยิงตามได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ฝุ่นปิดลำกล้องแบบเต็มความยาวเพิ่มน้ำหนักด้านหน้า ช่วยควบคุมแรงถอยและส่วน beaver tail ที่ยาวขึ้นทำให้จับได้สูงขึ้น เสริมความมั่นคงเมื่อยิงจุดเด่นที่ทำให้แตกต่างคือความสามารถในการผสมผสานความแข็งแรงทนทานแบบใช้งานจริงเข้ากับสมรรถนะระดับแข่งขัน รุ่นใหม่นี้ยังติดตั้งศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกเพื่อเล็งเป้าได้ไวขึ้น และสไลด์มีร่องลึกขึ้นเพื่อให้จับได้มั่นใจขึ้น อีกทั้งยังสามารถปรับแต่งได้หลากหลาย ทั้งชุดไกศูนย์เล็งและอุปกรณ์เสริมอื่น ๆทำให้เหมาะสมกับสไตล์ของผู้ใช้แต่ละคน ในเรื่องราคาแม้ SP-01 Shadow จะไม่ใช่ปืนที่ถูกที่สุดแต่ก็ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 950-1,100 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าถือเป็นการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับนักยิงจริงจังที่ต้องการความแม่นยำและความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องขยับไปถึงระดับปืนคัสตอมราคาสูง สรุปแล้ว CZ75 SP-01 Shadow รุ่นปี 2025 ยังคงรักษาชื่อเสียงของ CZ ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยโครงสร้างแข็งแรงการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ความแม่นยำสูงและคุณสมบัติที่พร้อมแข่งขันไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬายิงปืนเจ้าหน้าที่ผู้ต้องการอาวุธคู่ใจที่ไว้ใจได้ หรือเพียงผู้ที่ชื่นชอบปืนคุณภาพสูง ปืนรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่านับถือและตอบโจทย์ในทุกด้าน